สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกบานชื่นจิ๋วสวยๆน่ารักน่ารักดอกเล็กๆนะคะโดยริบบิ้น4เส้นนะแบบไม่ง่ายมือใหม่ก็ทำได้นะนี่นะคะสวยๆน่ารักน่ารักกันเลยค่ะดอกเล็กๆจิ๋วๆนะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยจะมีเหรียญ ริบบิ้นค่ะวันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตาระฆังเบอร์2กรรไกรเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้น4เส้นที่ความยาว 40 เซนติเมตรรวบมารวมกันพับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน 13 เซนติเมตรจะได้แบบนี้ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมาเราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้ง4เส้น เส้นที่1จะสวมด้วยเส้นที่2เส้นที่2ก็จะสวมด้วยเส้นที่3เส้นที่4กดตรงรอยพับสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่1แล้วก็เปิดออกดึงเอาเส้นที่3ออกมาจับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐาน4เสร็จแล้วเราก็จะใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้ง4ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง4ด้านกดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะทั้ง4ด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง4ด้านอีกครั้งกดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ
ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะจับริบบิ้นพับลงมาด้านล่างเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปฝั่งขวามือจับริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐาน ค่อยๆดึงริบบิ้นค่ะ นี่นะคะเสร็จแล้วเราก็จะมากดตัวริบบิ้นลงไปนิดนึงจะได้แบบนี้นี่นะคะ
ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึง เราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้ง4ด้านแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ จับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่2 เส้นที่2ทับด้วยเส้นที่3เส้นที่3ก็จะทับด้วยเส้นที่4เราจะมีริบบิ้นเรียงกันมา4เส้นแบบนี้นะ เสร็จแล้วรวบมารวมกันค่ะ จับหมุนมานะ นี่นะคะ ทีนี้ลีก็จะให้สังเกตง่ายๆ ตัวนี้คือฐานของเส้นที่4นะ นับมาเลยค่ะ 1 2 นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะจับริบบิ้นเส้นด้านนอกออกมาก่อน จับริบบิ้นมาลักษณะนี้นะ เสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงช่องที่2นี้นะคะ นี่นะที่เรานับมานะคะ นี่นะ มองเห็นไหมคะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่าง ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ พร้อมดูกลีบด้วยนะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึง ดูกลีบให้สวยงามนะคะ นี่นะ จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงฐานนะ ที่ตรงกับเส้นของเขาเองเลยนะคะ ให้ริบบิ้นเข้ามาด้านในนะ นี่นะ ค่อยๆดึงริบบิ้นเข้ามาค่ะ ดูตัวปลายริบบิ้นฝั่งนี้นะคะ นี่นะ ให้เสมอตรงฐาน จะได้แบบนี้นะ นี่นะคะ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะ ดูความสวยงามกันอีกนิดนึงค่ะ ได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นพับลงมาด้านล่าง เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นฝั่งด้านซ้ายมือนะมาสาน จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า อ้อมมา เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปใต้เส้นที่เราพับลงมาด้านล่างนะ นี่นะ ริบบิ้นจะออกมาตรงด้านล่างนะคะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ พร้อมดูกลีบไปด้วยนะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความสวยงามกันอีกนิดนึง นี่นะ พอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้ว เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นกันนะคะ ของลีจะตัดให้เสมอตรงฐานนะ แล้วแต่ชอบนะคะว่าเราจะตัดแบบไหนนะ นี่นะ เราก็จะตัดให้เสมอตรงฐานแบบนี้ทั้ง4ด้านเลยค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกบานชื่นจิ๋ว ดอกเล็กๆ น่ารักน่ารัก เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ